สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราพามาชมบ้านโซนอินทามระ 22 นะคะ ถนนตรงนี้กว้างมากเลยแล้วก็อยู่ตรงข้าม หมู่บ้านชอการช่างนะคะตรงนี้จะเป็นบ้านจากดีไซน์สถาปนิกชื่อดังนะคะอาจารย์แดงนะคะข้างในก็จะประกอบไปด้วยวัสดุแท้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้หินแท้ต่างๆยุคดั้งเดิมเลยบ้านหลังนี้อายุประมาณ 20 ปีนะคะแบบค่อนข้างร่วมสมัยมากๆเลยถ้าใครชอบสไตล์แบบมูจิหรืออะไรเงี้ยก็สามารถประยุกต์แบบบ้านตรงเนี้ยได้อย่างดีเลยค่ะหลังคาสีแดงตัวบ้านสีขาวนะคะส่วนใครจะปรับเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะก็จะอยู่แถวโซนอินทามระ 22 แถวโซนรัชดาสามารถทะลุได้หลากหลายที่เลยค่ะเนื้อที่ของบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ 50 ตารางวาค่ะแต่พื้นที่ใช้สอยของเขาพุ่งไปถึง 400 ตารางเมตรนะคะมี 2 ชั้นและอีก 1 ชั้นที่เป็นดาดฟ้านะคะเหมือนห้องใต้หลังคาสไตล์ต่างชาติเลยเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันว่าจะ Amazing ขนาดไหนหลังนี้ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบ location แถวนี้หรืองานที่เป็นวัสดุดั้งเดิม artist ต่างๆผลงาน masterpiece ต่างๆก็สามารถเข้ามาชมได้เลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปชมข้างในกัน
ครับเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับเปิดมาก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ก่อนที่จะถึงตัวบ้านนะครับ ฝั่งนี้พอเปิดเข้ามาแล้ว ด้านขวาเราก็จะสามารถเดินไป ตัวด้านข้างของตัวบ้านได้นะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ว่างครับสามารถปลูกต้นไม้หรือว่า ทำเป็นที่นั่งเล่นได้นะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถจอดรถได้1คันนะครับ แล้วก็เป็นประตูนะครับสามารถเข้าบ้านทางนี้ได้อีกฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณริมรั้วก็สามารถ ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้นะครับ ประตูบ้านและก็หน้าต่างหลังนี้นะครับจะทำด้วยไม้แท้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ปีเนาะ ประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับก็ จะเป็นประกอบไปด้วยประตูไม้แล้วก็ เหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ เป็นประตูไม้พับนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นก่อนเข้าบ้านก็เป็นประตูไม้เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างมีมูลค่าเลยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นไม้แท้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ตัวบ้านนี้ ติดเหล็กดัดกับ มุ้งลวดทั้งหลังเลยนะครับ ป้องกันยุงและแมลงเนาะ อันนี้ไปเป็นบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายนี่นะครับมาทางเจ้าของบ้านก็ จัดการรีโนเวทนะครับเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องเลยนะครับ กั้นห้องกระจกนะครับติดแอร์อย่างดีนะครับเหมาะสำหรับเป็นห้อง พักผ่อนของผู้สูงอายุได้นะครับ ตรงไปตรงนี้ ก็จะเป็น ห้องน้ำของชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนครัว ติดกล้องวงจรปิดทั้งหลังนะครับ มีอยู่หลายตัวทีเดียวอันนี้ก็เป็นบริเวณบันไดขึ้นไปชั้น2นะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมกัน เดี๋ยวเราไปดูชั้น1ก่อน ตัวโครงสร้างนะครับประกอบไปด้วยไม้กับปูนผสมกันเนาะ ยังแข็งแรงนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของบ้านครับ รีโนเวทไว้อย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกแบบบานเลื่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำชั้นหนึ่งกันนะครับ ตรงไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ทาสีปูนอย่างดีเลยนะครับ สภาพยังดูดีเลยนะครับ ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ดูใหม่เลยนะครับ ประตูห้องน้ำก็เป็นไม้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แข็งแรงทนทานครับ ส่วนสุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็เป็นชักโครกครับ ชักโครกอย่างดีเลยนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น พร้อมครับ กระจกดูสวยเลยนะครับ อ่างล้างมือนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ดูดีเลยนะครับ มีราวจับสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับ ป้องกันการลื่นล้มเนาะ จากห้องน้ำนะครับ นี้จะเป็นทะลุออกไปโซนครัวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโซนครัวกัน โซนครัวนี้ก็จะสามารถจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะครับ คอนเน็กกับ โรงจอดรถเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ไฟนะครับ อยู่ตรงนี้เอง มีการเดินสายไฟอย่างดีนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะครับ Fortuner นะครับ จอดได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็เข้าออกได้อีกหนึ่งทางนะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับ ซ่อมแซมรีโนเวท ไว้อย่างดีเลยนะครับ มีซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่ มีท่อดูดควันนะครับ เดินสายไฟเก็บสายไฟอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเราก็สามารถจอดรถแล้วเข้าบ้านได้อีกทางหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ มีท่อดูดควันนะครับ มีชุดครัวเตาแก๊ส เดินท่ออย่างดีเลยนะครับ ท่อดูดควัน มีซิงค์ล้างจานก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็ ถังดักไขมันนะครับ ขนาดเนื้อที่ดินนะครับ 50 ตารางวา แต่ต่อเติมเต็มพื้นที่นะครับ เลยทำให้มีเนื้อพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะครับ โดยประมาณ 400 ตารางเมตรเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับ ไม้แท้อย่างดีนะครับ สภาพแข็งแรงเลยนะครับ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะครับ เรามาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนชั้น1นะครับ มีติดแอร์อย่างดี กั้นห้องกระจกไว้อย่างดีนะครับ เป็นห้องสำหรับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะครับ ไม่ต้องขึ้นบันไดเนาะ กระเบื้องก็ยังแข็งแรงทนทานนะครับ ยังไม่แตกสักแผ่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบันไดนะครับ ขึ้นไปชั้น2 เดี๋ยวเราไปชมชั้น2กันครับ ขึ้นมาบริเวณชั้น2นะครับ ก็จะเป็นห้อง แยกซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราไปชมฝั่งซ้ายกันก่อนดีกว่านะครับ เปิดมาก็จะเป็นอันนี้ห้องใหญ่เลยนะครับ สามารถกั้นได้เป็น2ห้องได้เลยนะครับ มีแอร์ให้1ตัว ทั้งหลังเนี่ยมีแอร์ให้3ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่เลยนะครับ ทางเจ้าของบ้านก็ กั้นไว้แล้วนะครับ ติดที่กั้นไว้ก็สามารถ ทำเป็น2ห้องนอนได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ติดเหล็กดัดมุ้งลวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องน้ำกัน การเดินสายไฟ อย่างดีนะครับ เป็นระเบียบนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะครับ เปิดเข้าไปปึ๊บ ทางนี้เป็นประตูขึ้นไป อีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นใต้หลังคา ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงชั้น2นะครับ สามารถปลูกต้นไม้เพิ่มความร่มรื่น หรือว่าเอาโต๊ะปิกนิก เล็กๆมานั่งพักผ่อนกันได้นะครับ นี่ก็ กั้นห้องกระจกนะครับ อย่างดีนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศ ภายในห้องอีกห้องหนึ่งครับ มีแอร์ให้1ตัว หน้าบ้านเนี่ยจะหันฝั่งทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะครับ เป็นบ้านหลังมุมเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ อีกห้องหนึ่งนะครับ ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ บ้านหลังนี้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชม ห้องใต้หลังคากันนะครับ ก็เราก็สามารถเก็บของอะไรไว้ข้างบน ห้องบนชั้นใต้หลังคาได้นะครับ บันไดเป็นบันไดปูนครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ไปขึ้นไปชมกัน อันนี้ชั้นบนนี้ก็จะเป็น เจ้าของบ้านนะครับ ก็จะเอาของมาเก็บไว้ตรงข้างบนนี้นะครับ เราก็สามารถทำเป็นห้องลับอีกห้องหนึ่งได้นะครับ ข้างบนก็มีห้องน้ำเป็นห้องหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ เท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาชมบ้านนะครับ ติดต่อมาที่ Facebook กับ ID Line หรือเบอร์โทรตามที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับ อยู่ใจกลางเมืองนะครับ โลเคชั่นดีสุดๆเลยนะครับ ตรงนี้ ทะลุออกได้ ทั้งถนนรัชดา นะครับ ถนนวิภา ราคา 17 ล้านบาทนะครับ เดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับ โลเคชั่นอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนบริเวณหน้าตัวบ้านนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ